สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ว่ามีคู่ไหนและลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วมาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอล เอ เอฟซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม คาวาซากิฟรอนตาเล่เอาชนะ บี จี ปทุม สี่ ประตูต่อ สอง ซานตงไทซานนะครับเอาชนะอินชอนยูไนเต็ด สาม ประตูต่อ หนึ่ง ยะโฮดารุทัสซิมเอาชนะอูซานฮุนไดไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง คายา เอฟ ซี พ่ายโยโกฮาม่าเอฟมารินอส หนึ่ง ประตูต่อ สอง อาฮานนะครับเสมอกันทางด้านปาตาเกอร์นะครับไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง อิติกอร์นะครับเสมอกันทางด้านเปอร์เซโปลิส หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง อันไฟฮาพ่ายอันไอนะครับไป สอง ประตูต่อ สาม และอันดูฮาอิสนะครับพ่ายกับทางด้านอันนาเซอร์ไป สอง ประตูต่อ สาม มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สี่ ชาร์เตอร์โดเนตเอาชนะบาร์เซโลนาไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เอาชนะนิวคาสเซิลไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ แอตเลติโกมาดริดเอาชนะเซลติกไป หก ประตูต่อ ศูนย์ ลาซิโอเอาชนะเฟเยนูร์ด หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เอซีมิลานเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมง สอง ประตูต่อ หนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะยังบอยไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ เลสตาเบลเกตพ่ายอาเบไลซิกไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง และ เอฟ ซี ปอร์โตเอาชนะรอยัลอันเวิร์ดไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ สรุปตารางคะแนนในส่วนของกลุ่ม E อันดับหนึ่ง แอตเลติโกมาดริด สี่ นัด แปด แต้ม สอง ลาซิโอ สี่ นัด เจ็ด แต้ม สาม เฟเยนูร์ด สี่ นัด หก แต้ม สี่ เซลติก สี่ นัด หนึ่ง แต้ม กลุ่ม F อันดับหนึ่ง ดอร์ทมุนด์ สี่ นัด เจ็ด แต้ม สอง ปารีสแซงต์แชร์กแมง สี่ นัด หก แต้ม สาม เอซีมิลาน สี่ นัด ห้า แต้ม และ สี่ นิวคาสเซิล สี่ นัด สี่ แต้ม กลุ่ม G อันดับหนึ่ง แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ สี่ นัด สิบสอง แต้ม การันตีเข้ารอบไปแล้วนะครับ อันดับสอง อาร์เบไลซิกครับ สี่ นัด เก้า แต้ม คู่นี้ก็เป็นทางด้านแมนซิตี้กับไลซิกที่ผ่านเข้ารอบนะครับ อันดับสาม เลสตาเบลเกตครับ สี่ นัด หนึ่ง แต้ม และอันดับสี่ ยังบอยครับ สี่ นัด หนึ่ง แต้ม กลุ่ม H ครับ อันดับหนึ่ง บาร์เซโลนา สี่ นัด เก้า แต้ม สอง ปอร์โต้ สี่ นัด เก้า แต้ม สาม ชัตเตอร์โดเนต สี่ นัด หก แต้ม และ สี่ รอยัลอันเวิร์ด สี่ นัด ไม่มีแต้ม กลุ่มนี้ครับ รอยัลอันเวิร์ดนั้นตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ ลอตเทแฮมเสมออิปสวิชทาวน์ไป สอง ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพ เซนต์จอห์นสโตนเสมอมาเธอร์เวลไป สอง ประตูต่อ สอง ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ ชูบิลลี่พ่ายโบตันไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง วีแกนเอาชนะปีเตอร์โบโลไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง เรดดิ้งเสมอบริสตอลโรเวอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลรอบโลกที่น่าสนใจ ลีกทูของอังกฤษ โคเชสเตอร์เอาชนะสวีดอนนะครับไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง โอเคนะครับผม นี่เป็นการสรุปนะครับ ผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ